อยากมีบ้าน อยากมีรถ อยากมีเงินสด อยากมีความสุข อยากให้สังคมยอมรับ ทำอะไรดีนะ วันนี้ครูกระแตค่ะ อยู่ในแบรนด์บริษัทแม่มดออนไลน์ เป็น CEO ในแบรนด์บริษัทแม่มดออนไลน์ เป็นหุ้นส่วนรายใหญ่ ทำออนไลน์กับแบรนด์บริษัทแม่มดออนไลน์มา ครบแล้วค่ะ มีบ้าน มีรถ มีความสำเร็จ มีความสุข มีความภาคภูมิใจ และรู้ว่ามีศักยภาพในตัวเองมากมาย พร้อมที่จะมาส่งต่อ มาสอนสร้างออนไลน์สร้างอาชีพ ให้คุณประสบความสำเร็จไปกับพวกเราแม่มดออนไลน์ ยุคนี้ใครๆก็จับโทรศัพท์ ยุคนี้ใครๆก็รู้ว่าออนไลน์ รุ่งเรืองมากๆ และคุณเป็นคนหนึ่งที่คิดเช่นเดียวกันหรือไม่ ถ้าวันนี้คุณคิดว่าออนไลน์คือสิ่งที่คุณจะต้องทำแล้ว วันนี้คุณพร้อมที่จะจับมือกับครูกระแตมาประสบความสำเร็จในออนไลน์หรือไม่ ถ้าใครพร้อม ไปที่รูปโปรไฟล์กดไปที่ลิงก์ได้ค่ะ ครูกระแตยินดีสอนสร้างให้คุณค่ะเป็นมืออาชีพในการทำธุรกิจในออนไลน์ค่ะ มีโทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวก็ทำได้ค่ะ มีหัวใจที่อยากเปลี่ยนชีวิต อยากให้คนในครอบครัวมีความสุข มีชีวิตที่เปลี่ยนไป มีสิ่งที่คุณนะคะปรารถนา อยากมีบ้าน อยากมีรถ อยากมีเงินสด อยากมีความสุข มีที่การทำธุรกิจในแบรนด์บริษัทแม่มดออนไลน์ กล้าคิด กล้าเปลี่ยน กล้าลงมือทำ การเรียนการสอนเป็นอะไรที่ปลายนิ้วสัมผัส ทุกคนสามารถทำได้ มีแบรนด์บริษัทแม่มดออนไลน์ค่ะ ที่รับ ทุกเพศ ทุกวัย พ่อมด แม่มด เรายินดีต้อนรับค่ะ ใครที่ต้องการนะคะ มาช่วยเหลือสังคมให้ได้มากที่สุดนะคะ มีทุน มีเวลา มีหัวใจรักธุรกิจออนไลน์ มาถูกที่มาถูกเวลากับแบรนด์บริษัทแม่มดออนไลน์ มาเป็นหุ้นส่วนมีทำเลทองที่มหาศาลมากๆในออนไลน์ ใครที่ บอกว่าความสำเร็จอยู่ไกล มาเจอความสำเร็จที่ใกล้แค่ปลายนิ้วสัมผัสในธุรกิจในแบรนด์บริษัทแม่มดออนไลน์ การที่เป็น CEO ในแบรนด์บริษัทแม่มดออนไลน์ แค่เพียงคุณตัดสินใจง่ายมากๆ หนึ่งแสนกับการเข้ามาเป็นหุ้นส่วน คุณได้รับผลิตภัณฑ์ไปดูแลและไปขยายธุรกิจไปขยายแฟรนไชส์ครูกระแตสอนให้ วันนี้อยากติดปีกเพชรแบบนี้ไหมคะ วันนี้ใครๆก็ปรารถนาความสำเร็จที่สง่างาม ในธุรกิจในแบรนด์บริษัทแม่มดออนไลน์ เราทำธุรกิจด้วย ห้าสอ อยากรู้ลึกรู้จริง ไปที่รูปโปรไฟล์ กดไปที่ลิงก์ไลน์แล้วเจอกันค่ะ